ครับสวัสดีครับกับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่อง ทุกทุกท่านนะครับ ช่วงบ่ายๆครับมาพบมาเจอกับแอดวิไลนะครับคือเก่าเหมือนเดิมครับ ช่วงบ่ายๆของวันที่ หก พฤศจิกายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่ามื้อนี้เป็นวันที่หกวันพุธนะครับ อ่าครับแอดวิไลก็ยังอยู่อ่าในห้องคือเก่าเหมือนเดิมนะครับมาพบมาเจอกับแอดวิไลนะครับแอดวิไลจะเล็งทำคลิป ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันเพราะว่า นะครับอีกสักครู่นะครับ ตอนนี้อาเคียงเสียงที่ อาศาลาอเนกประสงค์หน้าบ้านแอดวิไลก็คืองานบุญกฐินสามัคคี นะครับจะเริ่มขึ้นก็คือมืออื่นเป็นวันรวมนะครับวันที่เจ็ดเป็นวันรวม อ่าวันที่แปด เป็นวันทอดถวายเพราะว่าตอนนี้เคียงเสียงเพิ่นเดินทางมาฮอดมาถึงบริเวณงานแล้ว อ่าช่วงแรกๆเพิ่นอาจจะมีการล่องเคียงเสียงนะครับแอดวิได้จะต้องรีบทำคลิป อ่าให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน อ่าครับขอกราบขอบคุญขอบคุณนะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่สละเวลา นะครับ อันมีค่าของคุณพ่อคุณแม่นะครับมาติดตามตัวเลขแนวทางนะครับ ทางช่องเฮานะครับได้เอาตัวเลขแนวทางมานำเสนอ อาคลิปต่อไปนี้นะครับเป็นเด่นบนล่างนะครับ ของเซียนสอสลับเงินพารวย เปิดตัวเป็น อ่างวดที่สองนะครับงวดที่ผ่านมา ปรากฏว่าเลขเด่นบนล่างของเพิ่นนะครับเด่นมาที่แปดเจ็ดสอง ปรากฏว่าสองมาล่างนะครับแนวทางชุดล่างแตกสามสองบน ศูนย์สี่สี่ อางวดนี้นะครับเซียนสอสลับเงินได้ส่งมาแล้วนะครับ และก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ เซียนสอสลับเงินพารวย และก็แม่นิดกทมนะครับที่ส่ง ปัจจัยนะครับมารวมบริจาคในองค์กฐินสามัคคี ที่บ้านแอดวิไลในข้าวครั้งนี้นะครับก็ ขอให้บุญให้กุศล แม่นิดกทม และก็เซียนสอสลับเงินผ้ารวยนะครับ ที่ส่งปัจจัยมารวม ใน งานบุญกฐินสามัคคีในข้าวครั้งนี้ขอให้ ทั้งสองท่านนะครับจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใด ก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง อ่ามีลูกมีหลานก็ให้เว้านอนสอนง่ายนะครับอ่ากิจการค้าขายร่ำรวยเงินทอง ไหลมาเทมาบ่ให้ขาดบ่ให้บกนะครับ อ่านี่คือคำอวยพรอันน้อยนิดจากแอดวิไลให้โชค นะครับ ขอกราบขอบคุณขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ เอามาในคลิปนี้นะครับเป็นตัวเลขแนวทางของเซียนสอสลับเงินเด่นบนล่างนะครับสิบหก พฤศจิกายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่างวดนี้ หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับสองมาเต็มๆนะครับสองมาเต็มๆงวดนี้จะมีตัวใดแน่เอาแอดวิไลจะย้อน ย้อนสถิติให้เบิ่งคือเก่าเหมือนเดิมเริ่มจากงวดวันที่หนึ่ง หนึ่ง ทับเก้า ทับหกเจ็ด งวดนั้นเพิ่นเด่นมากนะครับคือ หก สอง เจ็ด แนวทางชุดบน หก ศูนย์ หก นะครับล่าง เก้าสี่ อ่านะครับงวดนั้นปรากฏว่า อ่าหกมาเต็มเต็ม นะครับหกมาก็คือแนวทางมา หก ศูนย์หกนะครับอ่า ต่อไปครับงวดประจำวันที่สิบหก อ่าย้อนสถิติให้เบิ่งนำครับสิบหกทับ เก้าทับ หกเจ็ด งวดนั่นได้มากนะครับวันที่สิบหกเดือนเก้าได้มาที่ สอง สาม สี่ แนวทางชุดบนแตก หก หก สอง ล่างสามเจ็ด ปรากฏว่าสองมานะครับเป็นเด่นบนล่างเด้อครับคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี อ่าสองมา เอาง่ายๆคือเด่นสามตัว บนล่างมาชัวร์ อย่างน้อยหนึ่งตัวแน่นอนนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ต่อไปครับงวดประจำวันที่หนึ่ง ทับ หนึ่งศูนย์ ทับหกเจ็ดอ่าคุณพ่อคุณแม่งวดนั้นได้มากก็คือ อ่า ห้า สี่ สอง อ่าบนมาหก หกห้า อ่าล่าง แตกห้าเก้า ปรากฏว่า หามาบนมาล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่ งวดหนึ่งทับสิบนะครับ ห้ามาเต็มเต็ม หาไปบนไปล่างนะครับ เอฟ ซี บนหกหกห้าล่าง ห้าเก้านะครับปรากฏว่าหาแตกบนล่างนะครับหาเบิ้งให้ดีนะครับคุณพ่อคุณแม่ ต่อไปงวดสิบหก สิบหกทับสิบ ทับหกเจ็ด งวดนั่นได้มานะครับก็คือ อ่าแปด ศูนย์ ห้า อ่าแนวทางชุดบนแตก เก้า เก้า หกสองครับงวดแตกเก้าหกสองนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ อ่าล่างแตกศูนย์ศูนย์อ่า ล่างแตกศูนย์ศูนย์ ปรากฏว่านะครับศูนย์มานะครับศูนย์มา อ่า สรุปแล้วยังบ่หลุดนะครับยังไม่หลุดนะครับยังบ่หลุดเด้อ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับเบิ่งให้ดี นะครับแคปหน้าจอไปด้วยนะครับอ่าเบิ่งให้ดี ต่อไปครับงวดที่ผ่านมา ครับงวดที่ผ่านมาก็คือ อ่างวดประจำวันที่หนึ่ง ทับ สิบเอ็ดงวดที่ผ่านมาไกลๆนี่เองนะครับผ่านมาได้สี่ห้าวัน ทับหกเจ็ดอ่า แนวทางครับได้มาแปด เจ็ด สอง ชุดบน ศูนย์ สี่ สี่ล่างสามสองครับนี่คืองวดที่ผ่านมาใหม่ๆหมาดๆอ่าปรากฏว่า สองมานะครับ ยังบรุนนะครับ เอฟ ซี นี่คือย้อนสถิติให้เบิง อ่างวดที่ผ่านมาได้สองสามวันแนวทางสองมาล่างนะครับแตกสามสอง นี่คือสถิติของเซียนสอสลับเงิน พารวยนะครับอ่าคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันเลย นะครับอ่าตัวเลขหน้าทางคงจะชัดเจนนะครับ อ่างวดนี้นะครับสิบหกพฤศจิกายนคืองวดนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่างวดนี้คือ อ่า สิบหกพฤศจิกายน สิบหก ทับหนึ่ง หนึ่ง ทับหกเจ็ด งวดนี้ได้มานะครับ งวดที่ผ่านมาได้แปด เจ็ดสอง งวดนี้นะครับแปดยั่งเจ็ดยั่งนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ตัวที่มาเพิ่มคือ อ่างวดนี้เด้อคุณพ่อคุณแม่เด่นบนล่างนะครับเก้า แปด เจ็ดอ่าปรากฏว่าแปดกับเจ็ดยังยังคือเก่า นะครับ คุณพ่อคุณแม่ อ่าเนี่ยครับเบิ้งให้ดี คุณพ่อคุณแม่เบิ้งให้ดี เก้าแปดเจ็ดงวดที่ผ่านมานะครับแปดเจ็ดสอง แนวทางชุดบนแตกศูนย์สี่สี่ล่างสามสอง สถิตินะครับยังบหลุดนะครับมาให้เห็นนะครับ อ่าคืองวด อ่า หกหกห้า ล่าง ห้าเก้านี่ปรากฏว่าหานี่มาบนมาล่างนะครับอ่าเนี่ย ยังไม่หลุดนะครับเด่นบนล่างสามตัวมาตัวมาบนล่างมาให้เห็นชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ งวดนี้นะครับหนึ่งพฤอ่าสิบหกขออภัยครับสิบหกพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้มาที่เก้าแปดเจ็ด อ่าคุณพ่อคุณแม่มักตัวใดนะครับอันนี้เฮาก็คือรอผลนะครับอ่ารอผล อ่า นี่คือตัวอย่างสถิติ เอามาให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนะครับมักชอบแคปหน้าจอไว้ สำหรับเซียนซอสลับเงิน พารวย อาแอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปครับอยู่ดีมีแห้งเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ